ยืด
อ่ะมาดูแผนภาพต้นใบนะคะ เคยได้ยินไหม ไม่เคยนะคะ แผนภาพต้นใบ ปึ๊บเดี๋ยวนะ ตัวชี้ปากกาเน้นคอน แผนภาพต้นใบนะคะ เป็นการนำเสนอข้อมูล อีกแบบหนึ่งนะคะ สามารถวิเคราะห์ข้อมูลให้เข้าใจง่าย อ่ะข้อดีนะ วิเคราะห์ข้อมูลให้เข้าใจง่าย โดยใช้ค่าของทุกๆข้อมูลนะคะ ข้อมูลยังคงสภาพเดิมเห็นชัดเจนตามรายละเอียดอ่ะ
มองไม่เห็น
เห็นไหมมันต้องดู ไงดีปิดปิดหน้าต่างเหรอ สะท้อนเหรอ ดีขึ้นไหม
มันมาจากประตู
ประตูวินวินไอ้หนู ปิดปิดประตู
คนละ
ดีขึ้นไหม เดี๋ยวต้องปิดปิดไฟ เดี๋ยวต้องปิดไฟ
โอ้กูไม่ตาย
ดีขึ้นไหม อ่ะ ไม่เป็นไรมองไม่เห็นเธอก็ดูในใบงานครูก็ประมาณตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะมาดู แผนภาพต้นใบ ภาษาอังกฤษใครใช้คำว่า stem stem and leaf plot อ่ะ stem and leaf plot I will try to use English language and uh and Korean language 진짜? 없어? ไปเลยไปเลยไปเลยแปลว่าอะไร ไปเลยไปเลย เลยไปเลยไปเลยเร็วหน่อยเร็วหน่อย เอาไปลีเหรอ โอ้ย อ่ะมา เป็นการนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณอีกวิธีหนึ่งนะคะ ทำได้ง่ายไม่ยุ่งยากซับซ้อนสามารถวิเคราะห์ข้อมูล และเข้าใจง่าย เล็กไปไหม
แล้วข้างบ่ายมันขึ้นมาเรียนนะคะ
อะไรนะ
ข้างบ่ายมันขึ้นมาเรียน
ใช่
อยากไปเรียนดีกว่าค่ะ
ก็อยู่ว่ามันก็มีคาบยูวะไหมอ่ะ ยูวะเขาให้แสดงใช่ไหม แสดงเรื่องอะไรอ่ะแสดงเรื่องอะไรอ่ะ ห้องเรามีเต้นเคป๊อปไหมอ่ะ จะมาดู
มีไหมคะ
มีไหม
มีค่ะ
เอ้ยจะมาดูเดี๋ยวจะมาดู อ่ะมาดูจากการสอบวิชาคณิตศาสตร์นักเรียนยี่สิบแปดคนซึ่งมีคะแนนเต็มหกสิบนะคะ จะเสร็จหรือยัง
ยัง
เอายังเอาไวไปไวไปขอโทษขอโทษ ไปไปมาโรงเรียนทุกวันไหวไหมลูก มาถ้าครูอยากให้ไปมาเคลียร์งานเก่าก่อนถ้าถ้าเคลียร์งานเก่าทันอะไรเงี้ยแล้วหนูก็ค่อยมาวันๆแบบเพื่อนก็ได้เอ่อครูแจ้งอีกทีนะคะม มสอง เนื่องจากโรงเรียนเราเนี่ยเอ่อเลื่อน เลื่อนตารางสอบขึ้นมาหนึ่งสัปดาห์และสัปดาห์ต้นเดือนกุมภานะคะเราจะมีเรียนแค่สองวันเพราะว่าเขาจะเป็นสอบที่มสามก่อน ทีนี้พอสอบที่มสามก่อนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปรากฏว่าเราก็ต้องหยุดด้วยดังนั้นเนี่ยเราจะเหลือเวลาเรียนแค่ สัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้าเป็นค่ายใช่ไหมลูกแล้วก็สัปดาห์ท้ายเดือนอีกสองสัปดาห์ แล้วก็เปิดมาจันทร์อังคารก็ไม่มีคาบครูก็คือเราจะเหลือเวลาแค่นั้นที่จะเรียนแล้วก็สอบปลายภาคเลยดังนั้นคนที่ทำงานปัจจุบันครูไม่ห่วงครูห่วงคนที่ติดงานยังติดอยู่ค้างเพราะส่วนใหญ่ที่ค้างมันไม่ได้ค้างวิชาเดียวใช่ไหม เออดังนั้นนักเรียนขาช่วงสัปดาห์หน้าวันไหนที่เราไม่ได้มาค่ายให้เคลียร์งานเลยนะลูกเคลียร์และส่งงานเลยนะคะ เนาะเพื่อที่เราคะแนนเราจะได้จะได้ดีขึ้นตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะคะ อ่ะ
เป้าหมายคือเกรดสี่ถึงจะทำได้เกรดสี่
เป้าหมายคือเกรดเฉลี่ยขึ้น
เป้าหมายคือต้องได้เกรดสี่
อ่ะมา จากข้อมูลนี้นะคะข้อมูลต่ำสุดอยู่ตรงไหน ตัวไหนต่ำสุดอ่ะดูของนักเรียนแล้วบอกครู
ยี่สิบสาม
อ่ะยี่สิบสามวงกลมมันไว้ ข้อมูลอะไร มากที่สุด
สี่สิบแปด
สี่สิบแปด
สี่สิบเก้า สี่เก้ามาจากไหน
อ่ะ
และสี่สิบเจ็ด
จากนั้นนะคะให้นักเรียนเขียนแบบนี้ เขียนแบบนี้ในกระดาษทดก่อน ไม่ไม่ต้องเขียนหัวนะลูกเขียนแค่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้นใบข้างนอกก่อนเขียนในกระดาษทด อันนี้เป็นของจริงแต่ครูให้เขียนในกระดาษทดก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมต้องเขียนในกระดาษทดนะคะ เออ ไม่งั้นหนูก็เอาดินสอมาเขียนเล็กๆตรงนี้ก่อนก็ได้ตรงว่างๆเนี่ยค่ะใครไม่มีกระดาษทดหนูก็เอาดินสอเขียนเล็กๆว่างๆนี่ก่อนก็ได้นะคะ อ่ะ พร้อมยังใครใครไม่ทดข้างนอกหนูทดเล็กๆตรงตรงว่างๆก็ได้นะคะเขียนต้นใบคล้ายๆแบบนี้นะ อ่ะ ได้ยังได้ยัง จากนั้นนะคะเราจะแทรี่ข้อมูลเริ่มต้นที่ตัวแรกคือ ยี่สิบหกนะคะยี่สิบหกต้นคือหลักสิบใบคือหลักหน่วยดังนั้นเราจะเขียนเขียนต้นดังนั้นเมื่อกี้สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่นะ สี่สิบต่ำสุดอยู่ที่ยี่สิบใช่ไหมคะดังนั้นใบต้นมันก็จะเป็นสอง สามและสี่ จากนั้นนะ ตัวแรกยี่สิบหกเราก็ไปเขียนหกตรงใบหก งงไหม
ขอลอง
ยี่สิบหก ก็คือต้นสอง แล้วเอาใบไปเขียนเป็นเลขหก อ่ะต่อไปสามสิบห้าก็เป็นอะไรคะ อ่ะต้นสามเขียนใบห้าอันนี้ในกระดาษทดนะลูกทดก่อนนะคะต่อไปสามสิบแปดก็เป็น อ่ะ
ต้นสาม
ต้นสามเขียนใบแปดอ่ะไปเรื่อยๆ เวลาเราลงเราก็ ตัดไปนะคะมันจะได้รู้ว่าอ๋อตัวนี้ลงไปแล้ว อ่ะ ทำไปเรื่อยๆจนหมดถึงสามสิบค่ะทำเลย
และศูนย์คุณต้องเขียน
ศูนย์ก็เขียนเลขศูนย์ค่ะ สี่สิบก็เขียนต้นอะไรคะ ต้นสี่ใบ ศูนย์ เสร็จยัง เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหลายคนยังไม่เสร็จนะคะ อ่ะ พอเสร็จแล้วนะที่จากกระดาษทดนะคะ พอเสร็จแล้วให้เรา นะ เสร็จแล้วนักเรียนจะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ อ่ะอันนี้คือทดนะจากนั้นเราจะเอาที่เราทดอะค่ะ มาเรียงลำดับ จากน้อยไปมากใช่ไหมเราได้แบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ ที่ต้นสองก็เอาใครน้อยสุด สามเราก็เขียนสาม
เขียนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ สามต่อไปหกมีกี่ตัว สองตัวเราก็มาเขียน หก หก แล้วก็เป็นอะไรคะ
แล้วก็เป็นแปด
แล้วก็เป็นแปดแล้วก็เป็นเก้า เข้าใจยัง ตัวไหนเขียนแล้วเราตัดเลยเราจะได้รู้ว่าอ๋อตัวนี้เขียนไปแล้วเนี่ยค่ะ ย่าง อ่ะ ได้ตามนี้ไหมคะ ได้นะ อ่ะต่อไปมาดูตัวอย่างที่สอง ครูผู้สอนวิชาคอมพิวเตอร์นะคะได้ทดสอบความสามารถในการพิมพ์ของนักเรียนในระดับชั้นม สอง จำนวนสามสิบคนใช้เวลาสองนาทีสามารถพิมพ์คำได้ดังนี้ม สอง เราเราพิมพ์ได้กี่คำ ใครพิมพ์ติดสัมผัสได้ยกมือ เฮ้ยไม่มีใครพิมพ์ได้เลยเหรอ พิมพ์สัมผัสอะ พิมพ์ได้แตงโมพิมพ์ได้ไหมใครพิมพ์ได้ ไม่ได้ใครมีคอมที่บ้านมายกมือ เออ โน้ตบุ๊กก็ได้ค่ะคอมหรือโน้ตบุ๊กก็ได้ ปิดเทอมนะลูกหนูไปโหลดโปรแกรมฝึกพิมพ์นะแล้วก็ทำสักวันละสิบห้านาทีมันจะทำให้เธอพิมพ์ไวขึ้นนะคะ อ่ะ ครูขาสมัยนี้ไม่ต้องพิมพ์นะคะแค่พูดมันก็พิมพ์ให้แล้ว <laughs> เผื่อใครมันต้องใช้เวลา รายงานก็ครูขาหนูก๊อปมาค่ะอ่ะช่างมัน มากสุดอยู่ที่ แปดสิบน้อยสุดอยู่ที่ ผิด
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดดังนั้นต้นเราก็เริ่มที่ไหนคะ สี่ห้าหกเจ็ดและแปดขั้นแรกทำยังไงลูก อ่ะไปทำทำเหมือนเดิมทำในกระดาษก่อนนะคะ ไอ้ตัวน้ำนั่งตรงนี้ไหม เอ็นดูอ่ะ
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ครูก็ได้สอนอีกรอบไม่เป็นไร เฮ้ยเรื่องสอนอีกรอบ
ก็เธอดูสิมันเดินมากันอยู่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย ยังไงกูก็ต้องสอนให้เพชรอยู่ดีอ่ะ
ว่าเคเขาจะจำแบบเขาก็ทำหาย
เออ
ครูให้กี่ใบแกก็หายทุกใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาพนันกันก่อนว่าแล้วเพชรมันจะเอาไปงานมันหรือเปล่า
ครูไม่เอา ครูไม่เอาเอวแฟนค่ะครูครูบอกให้เขาใส่ ที่ครูที่ครูให้หนูให้เพชรเลยหนูให้แกไว้ที่นี่
ใช่ไหม
ให้แก ให้แก
เอา
ให้แก
ยังไงใส่ใต้โต๊ะมันไว้เลยก็ได้เดี๋ยวครูจะบอกเพชรแกไม่ต้องเอาของเก่าเอาไป
ไม่ยังไงโต๊ะ
เราเพชร
ไม่มันนั่งโต๊ะไม่แต่ว่ามันนั่งโต๊ะแต่ว่ามันมีหัว แล้วมีก็เป็นอะไรกันไอ้โต๊ะไม่ได้ที่ไหนอันนี้ ไม่ที่ไหนกันที่อยู่ อะไร เลยอ่ะเออไม่เลย ไม่ แต่เลย
ได้
ใส่เลย เออ
อ่ะเสร็จแล้วไปเสร็จแล้วไปต่อหน้าหน้าเลย
ไม่เขียนลงเลยไม่เขียนอะไรอย่างนี้เลย
อ่ะดังนั้นตอนนี้นะคะนักเรียนจะทำหน้าห้าจากหน้าหกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายเราจะมาเรียนเรื่อง เอ่อต้นต้นสองใบ หน้าเจ็ดนะลูกนะ ให้เวลาทำก่อนทำในภาคไม่เสร็จจะได้เปิดนะคะ